เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ ก็สามารถทะลุออกจากกรอบ sideway ที่ยืนอยู่หลายวันที่ผ่านมาขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ volume เนี่ยเริ่มหนาแน่นขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีสัญญาณฟื้นตัวในกราฟรายวัน แล้วก็ intraday นะคะ อย่างที่เราลงให้ดูในวันนี้เป็นกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยอาจจะเห็นว่าทะลุขึ้นมาแล้วจะมีแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม กับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะคะ แต่ว่าตัว บางเครื่องมือบางตัวเนี่ยเริ่ม overbought แล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้มีการแกว่งตัวผันผวนบ้างนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าถ้าหากว่ายังไม่มีการลงแรงๆถึงขั้นกลับมาในกรอบ sideway อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าแปด แล้วก็ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว Stock View นะคะ เป็นตัว ซี พี เอฟ นะคะ จะเห็นว่า สามสี่ วันที่ผ่านมานะคะ มีการสร้างฐานบน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแรง สามารถทำให้ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานแรงซื้อก็เข้ามานุนมามาหนุนนะคะ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยทยอยกันปรับตัวขึ้นนะคะ ก็มีแนวโน้มจะ rebound นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สามเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ แนวต้าน สี่สิบ ค่ะ แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ถัดมาเป็นตัว เอ พี นะคะ ก็จะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยเมื่อวานค่อนข้างเป็น bullish ทีเดียวนะคะ ก็คืออ่าปิดอ่าเปิดที่ low แล้วก็ปิดที่ high ได้พอดีนะคะ ราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นเป็น sideway up มาตลอดเดือนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นต่อไปได้อีกนะคะ เอ่อ เรามองแนวต้านไว้ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ถึง เจ็ดบาทหกสิบ นะคะ รับ เจ็ดบาทยี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทสิบ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว True นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ดิดดิดตัวจาก ขึ้นมาจากหลังจากที่ sideway มาหลายวันนะคะ โดยที่มี volume เข้ามาสนับสนุน แล้วก็เครื่องมือทุกตัวให้สัญญาณซื้อนะคะ โดยเฉพาะ เอ็ม เอ ซี ดี ที่กลับมายืนเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะ True ก็จะมีแนวรับอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบสี่ นะคะ ต้านประมาณ สามเก้าสี่ถึงสี่ บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทหกสิบแปด ค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นตัว Susco นะคะ หลังจากเห็นที่กระชากขึ้นมาแรงวันหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ห้าหก วันก็พักตัวลงมาตลอดนะคะ แล้วก็ลงมายืนที่แนวรับ อี เอ็ม เอ สิบ จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ อาร์ เอส ไอ เริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อรอบใหม่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะดีดตัวขึ้นทดสอบ high เดิมที่บาทแปดสิบสี่ ได้นะคะ แล้วก็ถ้าทะลุต่อได้นะคะ ก็จะมีแนวต้านตาม trend line ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม นะคะ แนวรับจะอยู่ที่บาทเจ็ดสิบสอง แล้วก็ cut loss ที่บาทเจ็ดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ